สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยท่านช่วยบอกว่า สิ่งที่คุณคิดวางแผนไว้ในใจ จะมีกี่ข้อ คุณจะทำสำเร็จไหม ให้คุณตั้งจิตนึกถึงงานที่คุณอยากทำหรือสิ่งที่คุณวางแผนไว้ในชีวิตนะคะ ว่าจะทำได้สำเร็จไหม ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยนะจ๊ะคะว่า แผนการหรือสิ่งที่วางแผนไว้จะทำได้สำเร็จไหมคะ สิ่งที่วางแผนไว้วาดหวังไว้จะทำได้สำเร็จไหมคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด สิ่งที่คิดไว้วางแผนไว้จะสำเร็จไหมคะ จะมีกี่ข้อก็ให้คุณนึกถึงไว้นะคะ เดี๋ยวจะขอพลังงานก่อนห้าใบนะคะ แผนที่คุณคิดไว้ จะสำเร็จไหมคะ อ่า มาดูกันนะคะ สี่ดาบ เป็นช่วงที่คุณพักฟื้นจิตใจ พักฟื้นความรู้สึก ผ่านการสู้รบมา หรือเสียใจเสียความ รู้สึก บางอย่างที่คุณคิดแผนไว้อาจจะต้องพัก บางเรื่องนะคะ อาจจะต้องพัก โอ้ แต่ความ สมบูรณ์ ความสุข ความสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ ก็จะมีเข้ามานะ ในบางเรื่องนะคะ เป็นดิถึง The Empress เลยนะคะ ไพ่หมายเลขสามอะค่ะ โอ้ ไพ่สวยนะคะ ไพ่หมายเลขสาม ความอุดมสมบูรณ์นะคะ จะเข้ามาถึงตัวคุณนะคะ หรืออีกในหนึ่งบางคนก็อาจจะให้กำเนิดบุตรหรือตั้งครรภ์นะคะ มันเป็น ไพ่ที่มีความ เป็นแม่สูงเนาะ ไพ่ใบนี้ แต่ถ้าในด้านความรักก็จะเป็นคนที่ยอมทุ่มเท เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แผนที่คุณคิดไว้จะสำเร็จไหมคะ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ช่วงเวลานี้คุณอยู่ในช่วงพักก่อน แต่ว่านับจากนี้ไปความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะความสมบูรณ์ สิ่งที่คุณวางแผนไว้บางทีมันก็จะเป็น แผนที่อาจจะมีลับลมคมในอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ เป็นแผนที่ไม่ใช่จะแบบมีเงื่อนงำไหม เป็นแผนการบางอย่างที่ ต้องฝ่าฟันไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นแผนที่ดี ในด้านความคิดที่ดีมันจะประสบผลสำเร็จนะ แต่ก็ต้องรอคอย หรือต้องใช้เวลานะคะ มันเป็นไพ่ หรือสิ่งนั้นที่คุณคิดไว้อาจจะต้องเดินออกเดินทาง หรือเป็นความฝันที่อยู่ไกล ที่อยู่ห่างไกลที่คุณวางแผนไว้นะคะ Seven of Swords Seven of Swords Seven of Wands เจ็ดดาบเจ็ดไม้เท้า แต่ยังไงคุณก็จะฝ่าฟันไปได้ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่อะค่ะ สิบดาบด้วย เจ็ดดาบสิบดาบ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ บางอย่างมันจะจบลง โอ้ ตอนแรกอาจจะอยู่ในช่วงที่พักนะคะ ความสำเร็จของคุณก็เริ่มจากตัวคุณที่ผ่าน ขบวนการประสบการณ์ต่างๆมาหมดแล้ว กว่าจะมาเป็น The Empress เนี่ยค่ะ เป็นคนที่เคยเสียใจ ในเรื่องของความรัก เพราะว่าไพ่ The Empress จะเป็นคนที่เป็นคนมี ความรักความเมตตาผู้คนสูงมาก จะรักคนอื่นมากตัวเองด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือความเป็นแม่สูง The Empress นะคะ แต่ก่อนหน้านี้ คุณก็เสียใจจนคุณได้เรียนรู้จนมาเป็น The Empress นะคะ ผ่านบททดสอบในการฝ่าด่านมาหลายๆอย่าง แต่บางอย่างคุณอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะ แต่สิ่งที่คุณรอคอยหรือ ตั้งใจวางแผนไว้มันจะสำเร็จนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่ข้างคุณ คุณทำจิตใจให้สงบมีสมาธิสติปัญญาคุณจะเกิดขึ้นเองนะคะ ส่วนไพ่สิบดาบมันเป็นการจบลงแล้ว ก็เป็นไพ่ที่ตรงกับการ เสียใจตรงนี้นะคะ แต่เป็นไพ่ที่พัก ดูแลใจช่วงนี้นะคะ สิบดาบอ่ะจบลงแล้ว เพราะว่าสี่ดาบจบลงไปแล้ว สี่ดาบเป็นการวางมือจากการปะทะเพราะก็เจ็บระบมมาเยอะนะคะ บาดแผลเต็มตัว สิบดาบคุณได้เดินหันหลังให้กับสิ่งที่มันไม่ใช่แล้ว พอคุณเดินหันหลังไป สิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะ มันจะสำเร็จมาด้วยพร้อมการการเงินนะคะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้จะเป็นการเงิน หรือว่าความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในสามไม้เท้า หรือสิ่งที่คุณวางแผนไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างบางอย่างมันก็จะเปิดเผยขึ้นนะคะ มีความชัดเจนขึ้น สิ่ง ที่เกิดขึ้นก็เกิดจากผลการกระทำที่ยาวนาน หรือการรอคอยมันก็จะสิ้นสุดลงแล้ว Judgment อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คุณได้ตื่นได้เข้าใจสิ่งที่เข้ามา เพื่อจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างเนี่ยค่ะ หรือ High Priestess ด้วยความที่คุณมีเซนส์มีสัญชาตญาณจะนำทางให้คุณไปสู่สิ่งดีๆนะคะ เพราะคุณมีเซนส์สัมผัสที่ดีมองเห็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ว่าแผนที่คุณจะทำมันจะเป็นไปอย่างสำเร็จแน่นอน ตัวคุณมีเสน่ห์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนลึกลับน่าค้นหา แผนการที่คุณวางไว้อาจจะสำเร็จด้วยความมีเสน่ห์ของคุณด้วยนะคะ ตัวของคุณเอง จะนำพาซึ่งความที่สำเร็จหรือไปตามจุดประสงค์ที่คุณต้องการ แผนการของคุณนั้นคือเรื่องใดบ้างคุณต้องดูอีกทีหนึ่ง มานี้ด้วยก็เป็นเรื่องงานนะคะ เนี่ยค่ะ งาน ราชินีไม้เท้านะคะ คุณผ่านด่านเรื่องงานที่เก็บสะสมมานานจนหันหลัง คุณอาจจะต้องได้เริ่มงานใหม่ เจอ passion ใหม่ๆ ได้ทำงานใหม่ หรืออาจจะได้เป็นหัวหน้างานเลยนะคะ จนถึงราชินีหรือเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณทำงานหนักงานเหนื่อยมากและรับผิดชอบภาระต่างๆ ตอนนี้มันจบลงแล้วนะคะ ภาระที่คุณรับมา คุณจะสะสางได้เรียบร้อยนะคะ หรือได้เป็นไปตามแผนที่คุณคาดการไว้นะคะ เพราะด้วยสิ่งที่คุณทำมา เพราะคุณจิตใจดี คุณก็จะได้สิ่งดีๆนะคะ การเงินราชินีเหรียญ สิ่งที่หนักหน่วงนี่ค่ะ ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบและจะไปเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ Death of Rebirth นะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนเฉียวเฉลียวฉลาดมาก ราชินีไม้ รา- ราชินีดาบนะคะ คุณเป็นคนเฉลียวฉลาด มีความยึดมั่น มีความชัดเจนในตัวเองฝ่าฟันอุปสรรคมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาเปิดเผย และสิ่งที่คุณวางแผนไว้มันก็จะสำเร็จเนี่ยค่ะ เริ่มด้วยความมั่นคงของการเงินที่มีความฝังรากลึกรากแก้วลงไปแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปลูกไว้กำลังจะเติบโตขึ้นมานะคะจบด้วยไพ่สิบถ้วยนะคะ ความสุขนะคะ ที่มีแต่อารมณ์ความสุข โอ้โห เก้าถ้วย สิบถ้วยนะคะ ความสุขมาเต็มนะคะ ในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ชาริออต แผนที่คุณคิดไว้นะคะ จะเป็นความสุข ความสมบูรณ์หรือการเงิน หรือสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์เสียใจจะจบลงและได้เริ่มต้นขึ้นใหม่ ในเร็วๆนี้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ